น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง Carnest Essence สูตรพื้นฐานมั่นใจได้ทุกพื้นผิว ถ้ากลัวเสียวต้อง Essence สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมเรามีเรื่องอีกแล้วนะครับผมกับเรื่องข่าวรถยนต์วันนี้ มีค่ายใหญ่ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือค่าย Toyota และค่าย Honda เป็นหลักนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ทหารไทยทุกท่านปลอดภัย และขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนปลอดภัยนะครับผม Carnest เราไม่มีคอลัมน์ข่าวสงครามไม่มีคอลัมน์ข่าวการเมือง แต่ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้อย่างดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังข่าวรถกันบ้างนะครับผมข่าวรถวันนี้เนี่ยมีมาอัปเดตกันก็คือ Toyota ไฟฟ้านะครับ Toyota ไฟฟ้า 2 คันนะครับวันนี้คันแรกก็จะเป็น Toyota All New Urban EV ใช้อินเดียเป็นฐานผลิตกะว่าจะรุกตลาด SUV ไฟฟ้านะครับผม ฝาแฝด Suzuki e-Vitara ผลิตอินเดียตีตลาดอินโด เตรียมเข้ามาขายไทยปีนี้ ไซส์เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Yaris Cross ไม่มากนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาผมก็คิดว่ามันก็มาทางตัว Prius นั่นแหละ แต่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ในตัว Prius เนี่ยมันรู้สึกมันมีออร่าบางอย่างแล้วกันที่มันทำให้รู้สึกว่ามันเฉียบมันคมกว่านี้ อันนี้อาจจะแบบว่าโอเค หลักการดีไซน์หน้าก็เป็นแบบ Camry เป็นแบบ Prius ก็คือเป็นหน้าฉลามหัวค้อนใหม่ของทาง Toyota แต่ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันอาจด้วยคันเล็กหรือเปล่า หรือว่าด้วยมันเป็นรถแบบรถค่อนข้างไปทางแบบไซส์ eco หรือเปล่า ไซส์เล็กหรือเปล่า มันก็เลยอาจจะดูปกติ อาจจะไม่ได้สง่างามเท่า Camry และอาจจะไม่ได้ดูล้ำเท่า Prius อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามันก็เป็นออกมาเป็นดีไซน์ที่ออกมาเป็นพี่น้องกันดีนะครับผม ข้างในเนี่ยรู้สึกว่าก็เหมือน ดีไซน์นี่กลิ่น HRV มาเต็มๆเลยนะครับผม แต่ว่ารถใช้งานแบบใช้ครัวเรือนแบบเนี้ยไม่ต้องมีลูกเล่นมากมายหรอก ก็คือมีจอแล้วก็มีเรือนไมล์มาตรวัดบอกข้อมูลอะไรครบ แล้วก็มีหัวเกียร์ลูกมือบิด แล้วก็มีที่เก็บของ มี wireless charger อะไรให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบปล่อยๆไปได้แล้ว มันไม่ใช่แบบรถหรูหรือรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเฮ้ยรายละเอียดมันต้องเยอะมันต้องมีนู่นมีนั่นมีนี่อันนี้คือแค่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ด้วยไม่ยากเนี่ยมันก็ควรจะเพียงพอแล้วนะครับ จะมี 3 ตัวให้เลือกนะครับผมก็คือ Standard Two Wheel Drive มอเตอร์เดี่ยว 144 แรงม้า 189 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า LFP 49 กิโลวัตต์อาว Long Range Two Wheel Drive มอเตอร์เดี่ยว 174 แรงม้า 189 นิวตันเมตร Front Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อนล้อหน้า LFP 61 กิโลวัตต์ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมมอเตอร์คู่กำลังรวม 184 แรงม้า 300 นิวตันเมตร แบต 61 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับผมระยะทางสูงสุดที่ทำได้มาตรฐาน WLTP ก็ถ้าเป็นตัว Standard 300 กิโลเมตร Long Range Two Wheel Drive 400 กิโลเมตร และ Long Range Four Wheel Drive 350 กิโลเมตร เรื่องสเปคอื่นๆ ก็ผมว่าสามารถไปติดตามรายละเอียดกันต่อได้นะครับ แต่ผลิตอินเดียตลาดอินโดจะน่าสนใจยังไง เพราะว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาจากญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นทำราคาได้ยากนะครับผมเพราะว่ากำแพงภาษีบ้านเรากับญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาจากที่อื่น ซึ่งอันนี้ผมมองแบบฉีกไปอีกนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าพอมันแบบผลิตอินเดียอย่างเงี้ยแล้ว ถ้าโดยทางการเมืองแล้วอินเดียก็ไม่ค่อยถูกกับจีน มันลดการพึ่งพาจีนหรือเปล่านึกออกไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบ AR อะไรผลิตจีนหมด เดี๋ยวจีนจะผูกขาดตรงนี้มากเกินไป ผมคิดว่าการไปทำธุรกิจกับประเทศอื่นที่มีแนวคิดต่างกันเนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถกระจายความเสี่ยงได้นะครับผมในส่วนของ ตลาดรถยนต์ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าราคารถอินเดียถ้าเกิดเอาเข้ามาหรือไม่เอาเข้าเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นลือๆกันอยู่เนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงจับต้องได้ไหมจะวางแบบแพงกว่ารถจีนเท่าไหร่ผมว่ามันไม่ถูกกว่าแน่นอนแหละมันแบบญี่ปุ่นมันไม่ได้มีกลยุทธ์ที่แบบเฉือนเนื้อตัวเองกรีดเลือดตัวเองแบบนี้นะครับผมอันนี้คือเขาก็จะขายแบบยั่งยืนเดี๋ยวรอดูกันไปนะครับรอดูกันไปมาดูคันใหญ่กันบ้างก็คือ BZ4X จะกลับมานะครับผมจะเป็นรุ่น Minor Change 2025 หน้าตาดูดีขึ้นไหมก็อันนี้ก็สามารถพิจารณากันเองได้เลยของเก่าก็สวยดีอยู่แล้วนะครับผมตัวใหม่ผมก็ว่าเนี่ยมันต่างกับตัว Urban เมื่อกี้นิดนึงที่มันอาจจะดูแบบเขาเรียกว่าหน้ามันออกแนวดีไซน์แนวเดียวกันแต่ว่าเนี่ยพอมันเป็นรถคันใหญ่แล้วมันดูสง่างามมันดูมีรายละเอียดมันดูมีความแพงกว่านะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยมี2ตัวให้เลือกก็คือตัวของเดิมเนี่ยอยู่ที่ 1,836,000 บาทมอเตอร์เดี่ยว204แรงม้ามอเตอร์คู่218แรงม้าแบตเตอรี่71กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสูงสุด411กิโลเมตรนะครับผมแต่ตัวใหม่มีให้เลือก3ตัวเลือกแต่เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ High Voltage และมอเตอร์ชุดใหม่นะครับผมมอเตอร์เดี่ยว167แรงม้าแบตเตอรี่ 57.7 กิโลวัตต์อาววิ่งไกล445กิโลเมตรมอเตอร์เดี่ยว224แรงม้าแบตเตอรี่ 73.1 กิโลวัตต์วิ่งไกล573กิโลเมตรแล้วก็ตัวมอเตอร์คู่เนี่ย342แรงม้าแบตเตอรี่ 73.1 กิโลวัตต์วิ่งไกล523กิโลเมตร ทั้งหมดนี้ผมมองว่าระยะทางดูดีขึ้นทั้งกระดานนะครับผมโดยเฉพาะตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยที่ขนาดแบตเตอรี่ลดลงแต่วิ่งไกลมากขึ้นจริงๆ BZ4X อะ ตัวที่แล้วอะมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ตัวขุนยอดให้โตโยต้าเลยเนาะมันขายไม่กี่คันแล้วก็เลิกขายแล้วมันไม่ได้แบบกะขายรายวันกันแบบรถจีนเหมือนหรือเหมือนพวก BYD หรือพวกฉางอันไอออนอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยเขากะขายรายวันเขากะขายทุกวันแต่อันนี้คือเหมือนแบบเอามาขายแล้วถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือเอามาขายให้มันมีขายอะ แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเป็นการช้อนสื่อมากกว่าว่า ทางโตโยต้าก็มีเทคโนโลยีไฟฟ้านะครับผมไม่แพ้ใครอะไรแบบนี้แต่แค่เรื่องการทำสเกลมาขายเนี่ยผมก็มองว่ามันยังไม่พร้อมและยิ่งเป็นด้วยนำเข้ารถญี่ปุ่นแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่าทางโตโยต้าเองก็คงไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหรือแทบไม่ได้กำไรจากรถคันนี้มากขายเอาโชว์แล้วกันมันเป็นงานโชว์นะมันเป็นงานโชว์ศักยภาพผมมองงี้ซึ่งยังไงก็ตามถ้าสมมติว่าคุณเป็นลัทธิรถจีนไปแล้วอย่างนี้นะฮะคุณก็มองเขาดีไม่ได้หรอกสมมติเขาไม่ขายก็ขายว่าเขาขี้คุยสมมติว่าเขาขายก็บอกว่าแค่ขายเอาไว้โชว์นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ละกันผมก็ไม่ว่าอะไรอันนี้คือความคิดส่วนตัวแต่ว่าถ้าคนมันไม่ชอบกันอย่างเงี้ยมันมองดีไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรมาว่ากันต่อที่ข่าว Honda Prelude ใหม่มาแล้วจริงๆก็ประกาศเปิดตัวได้สักพักแล้วนะครับเปิดตัว Honda Prelude แต่ว่าเราได้รวบรวมข่าวอะไร element ประเด็นที่น่าสนใจ เข้ามาให้ฟังกันนะครับผมก็ Honda Prelude เนี่ยก็เงียบไปแล้วกว่า 24 ปีเต็มๆ ตั้งแต่ generation ที่ 5 ในปี 2001 เดิมเป็นรถ Compact Sport Coupe ที่โชว์ความสามารถของ Honda ในการผลิตรถสปอร์ตนะครับผมเขาเดินตามรอยความสำเร็จของToyota Celica นะครับ และมันคือ Base Accord Civic Base แต่สั้นขึ้น กว้างขึ้นเล็กน้อย ให้เทคโนโลยีหลากหลายมากทั้ง 4 Wheel Steering VTEC ABS และหลาย ๆ อย่าง คือไอ้เทคโนโลยีหลากหลายเนี่ยเราพูดถึงตัวเก่าๆนะ คือตัวเก่าเนี่ย Honda ใช้ Prelude เป็นตัว introduce เทคโนโลยีหลักๆ ก็คือไอ้พวกเลี้ยวขับเคลื่อนเลี้ยว4ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ VTEC และ ABS ก็เริ่มต้นที่ Prelude ทั้งนั้นนะครับผมก็โดดเด่นด้วย handling ที่ดี ความขับสนุกกินน้ำมันน้อยในช่วงวิกฤตน้ำมัน ครอบครองง่ายซิ่งได้แต่งได้ จริงๆ ก็เห็นหน้าตากันมาตั้งแต่ปี 2023 แล้ว แต่ปลายปีนี้จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลก จะมากับระบบไฮบริดแบบเดียวกับ Civic eHEV RS แต่จะมีการปรับจูนพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ overall package ช่วงล่างเนี่ยก็จะได้มาจาก Civic Type R ระบบส่งกำลัง S Plus Shift แต่ไม่มีเกียร์ MT นะครับผมก็ผมมองว่าเวลารถสปอร์ตยุคใหม่เวลามันขึ้นมาเป็นระบบเครื่องปั่นไฟแบบที่ญี่ปุ่นเขาชอบกันเนี่ยเขาคงเหมือนแบบว่าอยากเดินหน้าชูเทคโนโลยีเครื่องปั่นไฟเขาแหละเนอะไหมเพราะว่าจริงๆแล้ว eHEV อ่ะมันคือคล้ายๆระบบคือเป็นเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีคลัตช์สลับมาจับล้อ ก็ผมมองว่าเกี่ยวกับเรื่องรถสปอร์ตเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าไงเดียเป็นตัวชูโรงเทคโนโลยีที่ดีแล้วกัน เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อรถสปอร์ตอ่ะมันไม่แคร์อะไรทั้งนั้นแล้วไงคือมันชอบมันก็จะเอาเนื้อออกไหมมันไม่ใช่รถเพื่อความจำเป็นอ่ะแล้วพอมันไม่ใช่รถเพื่อความจำเป็นมันจะมีลูกเล่นมีกิมมิคมีอะไรเงี้ยคือยัดไปเลยคนพร้อมจ่ายเนื้อออกครับมันไม่ใช่เหมือนรถแบบรถครัวเรือนที่แบบทุกคนคิดมากไปหมดว่าเอ้ยมันต้องจำเป็นนะมันต้องเอ้ยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้มันต้องโอกาสพังน้อยมันต้องเสี่ยงน้อยแต่ในรถสปอร์ตเนี่ยคนกล้าเสี่ยงและคนกล้าจ่ายนะครับผมเพราะว่ารถสปอร์ตเนี่ยมันเป็นการซื้อของเล่นมันเป็นการซื้ออารมณ์อยากลองอะไรลองในรถสปอร์ตก็คือจะได้ลองนะครับผมเพราะลูกค้าจ่ายไหวนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปก็จะมีข่าวเปิดตัวเป็นทางการแล้วกับ Step Wagon ใหม่ที่อินโดนีเซียนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนไทยอยากใช้แต่ Honda ไม่ยอมเอามาขาย เมื่อก่อนเป็นรถเกเนี่ยราคาเข้ามาขายก็ต้องมีแบบ2.5 ล้านบวกลบอ่ะไม่ก็ทะลุ2.5 ล้านไปเลยนะครับเปิดราคาที่อินโดมาพอๆกับ Nissan Serena C28 นะครับผมอยู่ที่ 1.259 ล้านบาทนำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวเลือก MPV ในไทยตอนนี้มีแค่ Serena ถ้า Honda เอามาขายและตั้งราคาชนกันก็น่าจะขายออก และยังเป็นการเพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้า แต่ว่า Honda เนี่ยเขาจะเอามาขายไหมนะครับผมก็ส่วนตัวผมมองว่าไอตัวประเด็นของเกี่ยวกับรถ MPV อ่ะ มันจะมานิยมตอนที่มันเลิกขายไปตอนขายอยู่มันขายไม่ได้ แบบเซียนต้ากับฟรีดอย่างเงี้ยฟรีดนี่ Honda Freed นี่ราคาแข็งมากๆนะ Toyota Sienta ก็ราคาแข็งมากๆอ่ะตอนที่ผมดูอ่ะคือรถแบบประมาณเกิน 5 ปีแล้วอ่ะรถมือ1 7-8 แสนอย่างเงี้ยตอนนี้ยังเหลือแบบประมาณ 3 แสนอ่ะ3 แสนปลายๆแต่คุณคิดดูนะเว้ย BYD Atto 3เงี้ยเปิดมา1.2 ล้านตอนนี้มือ1เหลือ 799 แล้ว และคิดดูมือ 2 เหลือเท่าไหร่ เพราะนั้นแล้วอ่ะราคารถพวกนี้มันแข็งมาก แต่ตอนมันอยู่อ่ะมันไม่ขุนยอดไงนึกออกไหมแต่ตอนมันไปอ่ะคนมันมาหาเล่นต่อกัน จะเอาเข้ามาขายไทยไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้คือส่วนตัวผมอยากให้มันมี MPV วิ่งในไทยไหมผมชอบนะ MPV อ่ะพอมันมีตลาดมันมีตัวเลือกแล้วมันก็แบบแบบเขาเรียกว่าไงเดียรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรารอแบบไปเล่นต่อได้ พอมันมีตลาดมันก็มีของซ่อมใช่ไหมแล้วก็มันเป็นทรวดทรงที่ใช้ง่ายน่าสนใจแล้วมันไม่ใหญ่เกินไปอ่ะมันแบบผมรู้สึกว่าพวก Stepwgn กับตัว Voxy ตัว Serena อย่างเงี้ยมันยังแบบวัยรุ่นอย่างผมที่ขับเองอยู่ยังใช้ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าผมข้ามไปเอาผ่านเลยอ่ะมันดูผู้บริหารดูแบบมาเฟียดูแบบเข้าถึงยากอ่ะอันเนี้ยรถแบบทรงเนี้ยในขนาดเนี้ย Stepwgn Serena Voxy อย่างเงี้ยมันยังดูชิลๆไงมันยังเป็นแบบรถแบบวัยรุ่นใช้เองเงี้ยมันเข้าหาง่ายมันเข้าถึงง่ายราคามันโอเคอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ segment นี้ผมอยากให้เขาขาย segment แต่ไม่แปลกใจถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าณวันที่มันขายอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวขุนยอดบริษัทขนาดนั้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ข่าวทั้งหมดมีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมอัปเดตกันเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ